สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม อยู่กับช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผมวันนี้เรามา <laughs> รีวิวรถอีแตนฮะใครสนใจรถอีแตนคันนี้ผมขายนะ ผมขายในราคาอ่า หกหมื่นห้าพันบาทนะครับผมพร้อมเครื่องยนต์ แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะฮะหรือว่า สิบห้าแรงครึ่งตัวนี้มีไดสตาร์ทกุญแจในตัวนะครับผมนะ โครงรุ่นใหม่ครับผมต่อขึ้นมาเองโดยช่างฝีมือช่างคนสุรินทร์นะครับ เรานำ ตัว รถเก๋งนะของโตโยต้านะฮะ มา ขึ้นโครงนะครับผมล้อหน้าต่างๆพวกเกียร์อะไรจัดวางใหม่นะผม ใช้มูเล่ทดส่งกำลังนะผมวิ่งดีพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ ล้อหน้าล้อหลังใช้ล้อหน้าของรถเก๋งทั้งหมดเลยนะผมตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ใช้ใน ในฟาร์มในสวนในไร่นะครับผมก็บรรทุกน้ำหนักได้ไม่เกินห้า หนึ่งจุดห้าตันนะครับผมนะหรือตันห้านะครับ หนักกว่านั้นก็ต้องไปเสริมแหนบเอานะครับผมแต่เราออกแบบมาในรับรองไม่เหมือนใครแน่นอนฮะ พวงมาลัย power นะครับผมนะเลี้ยวเบา ง่ายต่อการขับผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะครับผมก็ถือว่า มาตรฐานอยู่พอสมควรนะครับผมกระบะก็กว้างอยู่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับยาวอยู่ประมาณ สามเมตรนะครับผมก็ ถือว่าออกแบบมาสำหรับงานใช้งานในไร่ในสวนเหมือนที่ผมบอกไปนะครับ เอาไปไว้ใช้ขนหญ้าขนปุ๋ยนะในไร่ในสวนนะครับผมนี่ก็เหมาะเลยหรือว่าจะเอาไว้ขับ ไปเที่ยวไปอะไรซิ่งๆนะฮะ ความแรงของเขาไวมากครับผมนะถ้าได้ลองขับดูทุกคนจะติดใจนะครับนะอยากจะฝากไว้ด้วยฮะ ระบบไฟเดินให้เรียบร้อยมีแตร พร้อมใช้นะผมไฟเลี้ยวไฟอะไรใช้ได้นะไฟ แอล อี ดี ไฟสว่างสองทางนะผมมีให้หมดเลยนะครับผมนะไฟ ไฟเลี้ยวจัดไปครับผมอ่ะหกหมื่นห้าครับผมพูดคุยต่อรองก็ได้นะครับ ทั้งเครื่องยนต์ทั้งโครงเอาไปเลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยฮะพี่น้องชาว เกษตรกรนะพี่น้องชาวอีแตนนะครับผมยังไงก็อยากจะให้มาดูกันนะผม นะรับรองมีคันเดียวในประเทศไทยนะครับผมที่ทำออกแบบมาสำหรับ ใช้งานในไร่ในสวนนะครับผมนะครับคล่องตัวนะครับผมนะฝากกันด้วยครับผมนะสนใจโทรมา ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า ศูนย์ อีกครั้งหนึ่งฮะตัวนี้สามารถ ติดตั้งเครื่องสูบน้ำได้ด้วยครับผมนะปกติผมจะใส่ใส่ ตัวแท่นใส่เครื่องสูบน้ำห้อยโข่งนะใช้ได้ชุดได้เลยสบายนะครับผมเพราะว่าเครื่องยนต์หันหน้ามาด้านหน้าไม่ได้ไม่ได้นอนเป็นแนวนอนเหมือนที่เราเห็นรถอีแตนทั่วไปนะตัวนี้หันหน้ามาด้านหน้าเอาไปสูบไปฉุดพวกสูบเครื่องสูบน้ำสบายฮะเครื่องสูบน้ำเครื่องตัดหญ้าเครื่องบดหญ้าก็ได้หมดเลยนะผมตัวนี้เหมาะมากนะผมนะก็โอเควันนี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ